สวัสดีค่ะ หมอโอค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอโจ้นะคะ
สวัสดีค่ะหมอนัทค่ะ
วันนี้เป็น episode พิเศษมากเลยเพราะว่าเป็นสามหมอขอเมาท์ On Location วันนี้อยู่ที่ไหนกันนะคะน้องณชา
ค่ะ
วันนี้นะคะเราทั้ง สาม คนอยู่ที่โรงแรม Waldorf Astoria Bangkok ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่โจ
อืม
วันนี้เรามางานเปิดตัวนะคะ HACA ค่ะ Grand Opening Lunch ค่ะ
บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันนะคะ
มาเลยค่ะ
Three, two, one.
Why HArmonyCa HArmonyCa เนี่ยเป็นตัวเดียวในโลกที่ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอันที่มีส่วนผสมของ Biostimulator กับ Filler ที่ทั้งสองตัวมีอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม
อืมก็ฟังดูน่าสนใจมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่างั้นสรุปมากันสรุปกันว่า HACA เนี่ยมันเป็นยังไงนะน้องโจ้
มันคือ Duo Effect คำว่า Duo Effect คือเป็นส่วนประกอบของ สอง ตัวค่ะ ตัวแรกคือ Hyaluronic Acid
อืม
ทำให้ผิวฉ่ำฟู ยกกระชับ สำหรับตัวที่สองเนี่ยคือตัว Calcium Hydroxyapatite ช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนระยะยาวค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวของ สอง สิ่งเนาะในสิ่งเดียวกัน ทีเนี้ยพอมีทั้ง
ใช่ค่ะ
เอช เอ แล้วก็ คา ห้า เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการปรับรูปหน้าลดความหย่อนคล้อยที่สำคัญเนี่ยใช้ในเรื่องของการจอลายคมชัดเนาะแล้วก็เป็นการยกหน้าค่ะทำให้ผิวแน่นผิวเด็ก
อืม ก็เรียกว่านวัตกรรมอัพผิวแน่นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ HACA มาแรงมากนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถมาปรึกษากับแพทย์ผู้มีความชำนาญได้ที่ Apex ทุกสาขาเลยนะคะ แล้วสามหมอขอเมาท์ On Location ใน episode ต่อไปจะไปที่ไหน รอติดตามชมกันนะคะ